สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่รายการเล็กรีวิวนะครับปะโทนะครับนี่รายการนี้มาถึง EP ที่เท่าไหร่เนี่ย EP นี้น่าจะเป็น EP ที่ 3 นะครับกับเล็กรีวิวนะครับวันนี้นะครับหลังจากที่แบบ EP แรกๆนี่เราแบบรีวิว คีย์บอร์ดนะครับเมาส์แล้วก็ EP ถัดมานะครับเป็นเมาส์นะครับผมแล้วก็นะครับ EP นี้ นี่เลยนะครับเจ้าหูฟังนะครับจากแฟนเทคอีกแล้วนะครับผมแหมบริษัทนี้เขาดีจริงๆนะครับมีของมาให้รีวิวตลอดเลยนะครับเจ้าตัวหูฟังที่ผมจะรีวิวในวันนี้นะครับผมเป็นเจ้าแฟนเทค HG15 นะครับผมแล้วก็มีกัปตัน 7.1 ตรงนี้นะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับแฟนเทครับประกัน 2 ปีกันเลยทีเดียวนะครับกับสินค้าหลายๆสิ่งหลายอย่างนะครับ2 ปีถ้าเสียเปลี่ยนตัวใหม่ทันทีนะครับมันดีตรงนี้นะครับอย่าลืมนะครับผมเจ้าตัวนี้แฟนเทค HG15 นะครับแหมขยันปล่อยมาแล้วเกินนะครับ H นู่น H นี่นะครับมาเต็มไปหมดนะฮะ <laughs> นะครับผมก็เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าด้านในนะครับผมเจ้าตัวนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมกล่องก็มีลักษณะสวยงามนะครับด้านบนเป็นสีแดงนะครับรอบข้างก็เป็นสีดำแล้วก็มีข้อมูลของนะครับหูฟังนะครับผมอยู่ด้านข้างเลยนะครับ นะฮะที่แกะอยู่ด้านหลังนะครับเจ้าตัวนี้นะ นะครับผมแกะไปแล้วรอบหนึ่งนะครับแต่จะมาแกะให้ดูแบบเป็นคลิปกันด้วยทีเดียวนะฮะแล้วก็ด้านในนะครับเหมือนจะมีห่อมาด้วยนะครับนี้นะครับเหมือนจะห่อโดย โฟมกันกระแทกนะครับเห็นที่เขาส่งไปรษณีย์กันเยอะไหมฮะเนี่ยเอามานั่งบิดเล่นทั้งวี่ทั้งวันนะครับสนุกนะครับอันเนี้ยนะฮะซื้อมาที่ผมไม่ได้อยากได้หูฟังด้วยจริงๆผมเอาหูฟังโยนทิ้งไปเลยนะครับผมอยากได้อันนี้นะครับที่ผมนั่งบิดเล่นทั้งวันเลยนะแหม ขอบคุณแฟนเทคด้วยนะครับที่ให้มารู้ได้ไงว่าชอบเนี่ย โอ้ยตลกปะเนี่ยนี่นะครับหูฟังนะครับนี่นะครับผมโอ้โหนี่มันเป็นลักษณะนี้นะครับกลมๆนะครับผมนี่ ความจริงสายเขาเก็บมาให้เรียบร้อยนะครับแต่ผมก็ไปแกะออกนะครับจังไรนะครับแล้วก็ด้านในกล่องนะครับนี่เลยนะครับผมอย่าลืมนะครับพวกข้อมูลนะครับ How to get started นะครับผมนี่อะไรประมาณนี้นะครับแต่เราไม่ต้องดูหรอกนะครับมาดูผมดีกว่านะครับคุณไม่ต้องไปดูในใบหรอกครับมันกระจอกเกินไปนะผมก็เก่งเสมอเลยฮะ นะครับนี่นะครับผมแฟนเทคนี่คือรูปร่างลักษณะของหูฟังนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับผมยืดออกด้านข้างได้นะครับแต่มันบิดไม่ได้นะครับสังเกตหูฟังรุ่นที่แพงๆนะครับมันจะบิดซ้ายขวาได้นะครับบิดในลักษณะของการบิดแบบนี้ฮะตรงนี้จะบิดได้แต่รุ่นนี้บิดไม่ได้นะครับแสดงว่านะครับมันจะสามารถยืดได้ด้านข้างอย่างเดียวนะครับผมนี่เป็นอย่างนี้นะครับรุ่นนี้นะครับผมมีไฟด้วยนะครับนี่ให้ดูใกล้ๆเลยนะครับนี่นะนะครับสุดยอดหูฟังที่มีพลังเหลือล้นนะครับตอบสนองทุกจังหวะนะครับผม นี่ทุกย่านเสียงด้วยพลังของ 7.1 และดอกลำโพงขนาด 40 mm นะครับที่ปรับระดับเสียงแค่ 10% ก็ได้ใจแล้วเขาบอกว่าแค่ 10% ก็ได้ใจแล้วอีก 90% คุณไม่ต้องไปเพิ่มนะครับเดี๋ยวมันจะเกินนะครับผมนี่ถ้าปรับ 100% แล้วก็รับรองความสนานได้เลย <laughs> นะครับหูฟังนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเกม FPS นะครับ MOBA นะครับ MMORPG นะครับเล่นไม่ได้ผมล้อเล่นนะครับเล่นได้ดีนะ นะครับผมเห็นบอกว่านะครับเจ้าตัวหูฟังนี้นะครับเป็นไฟแบบ RGB สวยงามนะครับนี่เดี๋ยวลองใส่ให้ดูก่อนนี่เธอดูดีมีระดับนะครับไม่ใช่หูฟังนะครับผมเนี่ย <laughs> ครับทีนี้มาดูเจ้าตัวสายนะครับสายนะครับเป็น USB แบบ 2.0 นะครับนี่ตาม step เขาเลยแหละฮะนี่นะครับ USB ก็ทำมาสวยงามครับที่สำคัญนะครับสายเคลือบ USB นะครับไม่ใช่แบบเดิมนะครับเป็นแบบใหม่นะครับมีเพชรประกายปิ๊งปังนะครับไม่ได้ช่วยมะเขืออะไรเลยนะครับแต่เท่ดีนะครับมันสวยงามมากนะฮะ นะครับความยาวของสายอยู่ประมาณเท่าไหร่เอ่ยนะครับ 1.8 เมตรนะครับนี่นะครับสายมันยาวแล้วมันสวยดีนะครับสายเป็นแบบลักษณะของลื่นๆนะครับนี่นะครับมันยาว 1.8 เมตรนะครับหูฟังรุ่นนี้นี่ถ้าใส่ก็จะเป็นแบบผมนะครับโอ้โห ปิงปังอะโดฟุบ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  หล่อป่ะผมมาหล่อป่ะ <laughs> นะครับผมคุณสมบัติของมันนะครับเป็นระบบเสียงแบบ 7.1 นะครับผมน้ำหนัก เบ็ดเสร็จนะครับสุทธิเจ้าตัวนี้นะครับ335 กรัมนะครับผม USB 2.0 แบบหัวเงินนะครับดอกลำโพง 40 mm นะครับผมจุดเด่นนะครับระบบเสียง 7.1 ที่สามารถปรับซอฟต์แวร์ได้นะฮะฟองน้ำนะครับผมขนาดพอเหมาะพอเจาะเลยนะครับผมนี่นุ่มสบายใส่ได้เป็นระยะเวลานานนะครับใส่ตั้งแต่ปีนี้ถึงปีหน้าคุณจะไม่รู้สึกเลยว่าใส่นะครับเพราะว่าคุณถอด <laughs> นะครับผมโครงหูฟังนะครับเป็นแบบอลูมิเนียมนะครับแข็งแรงทนทานนะครับ ถ้าคุณลองเอามาเคาะหัวคุณจะรู้ว่ามันเจ็บนะครับอย่าไปทำตามนะฮะมีระบบเปิดปิดไฟ RGB แบบทัชสกรีนนะครับนี่นะผมจะบอกว่ามันอยู่ตรงไหนนี่ผมเป็นคนค้นพบเองแหละจริงๆเลยครับผมเป็นคนค้นพบเองเนี่ยนี่ นะครับคุณกดตรงนี้มันจะเปิดไฟปิดไฟได้นะครับผมไม่ใช่ไฟบ้านนะครับไฟหูฟังนะฮะนี่นะครับมีซอฟต์แวร์นะครับผมปรับแต่งค่าต่างๆได้ง่ายดายมากนะฮะนี่ด้านบนจะมีนะครับแฟนเทคนะครับแฟนเทคนี่นะครับอ๋อแฟนเทค แฟนเทคนี่จะแปลกๆหน่อยนะครับเพราะมันกลับด้านต้องดูฝั่งนี้ นี่แฟนเทคมันจะเป็นอย่างนี้นะครับถูกด้านได้ยังถูกด้านแล้วแต่ในกล้องมันจะกลับด้านนะครับนี่นะครับโอ้โหนึกว่า Transformer เลยทีเดียวนะครับโลโก้แฟนเทคเนี่ยนะครับไมโครโฟนนะครับผมของตัวนี้นะครับสามารถบิดงอได้อย่างอิสระนะครับอ๋อ โอ้มันแล้วไม่เล่นแล้วนะฮะมานั่งบิดไมโครโฟนเล่นดีกว่านะครับผมไม่ต้องกลัวหักเลยนะครับเพราะว่ามันหักอยู่แล้ว <laughs> ไม่ใช่นะครับ นะครับเดี๋ยวนะครับ ผมจะนะครับผมไปเสียบให้ดูว่า เวลาเราเสียบไฟนะครับเจ้าหูฟังนี้นะครับเวลาเสียบไฟมันจะออกมาเป็นรูปร่างหน้าตายังไงไปดูกันเลยนะครับผมไป นี่นะครับเราจะเสียบดูกันแล้วว่าเจ้าตัวนี้นะครับเมื่อเสียบไฟออกมานะครับรูปร่างหน้าตาสีสันนี่ครับมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะเสียบแป๊บหนึ่งโอ้โห ชวบนึกว่าทรานส์ฟอร์เมอร์นี่คือสีสันของมันนะครับผมนี่นะครับเจ้าตัว Fantech HG15 นะครับนี่นะครับโอ้โหจะเป็นอย่างนี้นะครับเห็นไฟดับไหมนะครับมือผมไปโดนปุ่มปิดเปิดปั๊บปั๊บนี่โอ้ผมเป็นคนค้นพบเองแหละปุ่มนี้นะพูดย้ำไป 2-3 รอบนะครับนี่นะครับนี่คือไฟนะครับสวยงามมากสำหรับ Fantech HG15 นะครับน่าจะใส่สบายหรือไม่สบายนะครับยังไม่ได้ลองใส่ดูนะฮะเพราะว่าขี้เกียจใส่นะครับ กลัวติดใจนะครับไม่ใช่อะไรของเขาดีนะครับนี่นะครับตรงไมโครโฟนนะครับมีแสงสีส้มไม่รู้ว่าปิดได้หรือเปล่าเอ่ย น่าจะปิดได้ถ้าปิดพร้อมไฟน่าจะปิดได้นะครับปั๊บ ไมโครโฟนปิดไม่ได้จะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนั่นแน่พูดง่ายๆว่าไมโครโฟนปิดแสงไฟไม่ได้นะครับหรือว่าใครรู้ว่าปิดได้ไม่ได้คอมเมนต์บอกใต้วิดีโอด้วยนะครับนี่คือสีสันของมันเวลาเสียบใช้งานนะครับผมนี่ให้ผมใส่ปั๊บ ไอ้ซองแน่ดูแบบหน้าตาผมเหมือนกลายเป็นคนมาจากงานวัดยังไงก็ไม่รู้นะครับมีแสงสองหน้าตลอดเวลานะครับและนี่คือหน้าตาของ Fantech HG15 นะครับอย่าลืมนะครับฝากกันไว้ด้วยสำหรับ Fantech ตัวนี้นะครับผมเป็นระบบเสียงแบบ 7.1 ด้วยนะครับรับประกัน 2 ปีนะครับถ้าคุณชอบก็อย่าลืมไปจับจ่ายใช้สอยกันมาไว้ได้นะครับราคาถูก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 นะครับผมก็คุณสมบัติมันประมาณนี้นะครับยังไงฝากกันไปด้วยเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนครับ
Kids with the pumped up kicks, you better run, better run. Outrun my gun. All the other kids with the pumped up kicks, you better run, better run. Faster than my bullet.